นิทานอีสปเรื่อง เด็กซุกซนบนหลังคาบ้าน ณ หมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึก มีบ้านหลังหนึ่งที่หลังคาเตี้ย พอให้ปีนขึ้นไปได้ไม่ยากนัก ที่บ้านหลังนั้นมีเด็กชายซุกซนคนหนึ่ง เขาเป็นเด็กที่รักการผจญภัย ชอบปีนป่าย และหาของเล่นแปลกๆมาเล่นอยู่เสมอ เช้าวันหนึ่ง อากาศสดใส ลมเย็นพัดเอื่อยๆ เด็กน้อยมองเห็นหลังคาบ้านของตนเองแล้วคิดว่า ถ้าขึ้นไปนั่งเล่นตรงนั้นคงสนุกน่าดู ไม่ทันคิดให้ดี เขาก็ปีนป่ายขึ้นไปอย่างคล่องแคล่วจนถึงยอดหลังคา เมื่อขึ้นไปได้แล้ว เขาตะโกนด้วยความดีใจ เย้ ข้าอยู่สูงกว่าทุกคนเลย จากนั้นเด็กน้อยก็เริ่มซุกซนตามนิสัย หยิบก้อนหินเล็กๆบนหลังคา แล้วโยนเล่นใส่แมวใส่ไก่ที่เดินผ่านไปมา แมววิ่งหนีแทบไม่ทัน ไก่แตกตื่นกระเจิงไปทั้งลานบ้าน เจ้าเด็กน้อยกลับหัวเราะชอบใจ ไม่รู้สึกผิดสักนิด ขณะกำลังสนุกอยู่นั้น เงาตะคุ่มตะคุ่มก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้บ้าน คือหมาป่าแก่ที่มักผ่านหมู่บ้านนี้เป็นประจำ มันไม่ได้มารังแกใคร แค่มองหาอาหารง่ายๆอย่างผลไม้ หรือเศษอาหารที่ชาวบ้านทิ้งไว้ เด็กน้อยเห็นหมาป่าเข้าก็เกิดความคึกคะนองทันที เขายืนบนหลังคาแล้วตะโกนลงไปว่า เจ้าหมาป่าหน้าโง่ ใครๆก็กลัวเจ้า แต่ข้าไม่กลัวหรอก แน่จริงก็มาจับข้าสิ ฮ่าฮ่าฮ่า หมาป่าได้ยินก็ชะงัก มันเงยหน้าขึ้นมองเด็กน้อยบนหลังคาที่กำลังหัวเราะเยาะ แต่แทนที่จะโกรธ หมาป่ากลับถอนหายใจเบาๆ เพราะรู้ดีว่าเด็กน้อยไม่ได้เก่งอะไร เพียงแต่ยืนอยู่ในที่สูงต่างหาก จึงกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ เจ้าหนูน้อย เจ้าไม่ได้ล้อข้าเพราะเจ้าเก่งหรอก แต่เพราะเจ้าหลบอยู่บนหลังคาที่ข้าไม่อาจปีนขึ้นไปได้ ถ้าเจ้าลงมายืนบนพื้นดินอย่างข้า เจ้าคงไม่กล้าพูดแบบนี้หรอก เด็กน้อยได้ยินดังนั้นก็ชะงัก หัวใจเต้นแปลกๆ เพราะเขารู้ดีว่าถ้าอยู่บนพื้น เขาไม่มีทางกล้าพูดแบบที่ทำบนหลังคาแน่นอน แต่ด้วยความดื้อรั้น เขาก็ยังแกล้งหัวเราะกลบเกลื่อน แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับไม่ดังเหมือนเมื่อก่อน หลังจากหมาป่าพูดจบ มันก็เดินจากไปอย่างสงบ โดยไม่สนใจคำล้อเลียนของเด็กน้อยแม้แต่น้อย ทิ้งไว้เพียงเสียงลมพัด และความคิดที่เกิดขึ้นในใจเจ้าเด็กซุกซน เมื่อเขาลงจากหลังคาในตอนเย็น เขานั่งคิดเงียบๆ และเพิ่งรู้ตัวว่า ความกล้าที่เขาคิดว่ามี แท้จริงแล้วเป็นแค่ความได้เปรียบจากที่สูงเท่านั้น เขาหันไปมองแมวและไก่ที่ถูกล้อเลียนในตอนเช้า รู้สึกผิดขึ้นมาเล็กน้อย ตั้งแต่นั้นมา เจ้าเด็กซุกซนคนนี้ก็พยายามไม่แกล้งสัตว์อื่นอีก และเรียนรู้ที่จะคิดให้รอบคอบ ก่อนจะทำอะไรด้วยความคึกคะนอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบ ก็ควรประเมินความสามารถของตนเอง และไม่ควรลำพองจนเกินไป เพราะความได้เปรียบภายนอก ไม่ได้แปลว่า เราจะเก่งหรือเหนือกว่าผู้อื่นเสมอไป หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ